ฮะเอาแล้วเหรอ
เอายังเอาแล้วเอาแล้ว กูกำลังจะโพสท่าว่าเออกูเหมือนปฏิทินแม่โขงสมัยก่อนอะ
มึงไม่น่าตัวเองไปเทียบอย่างนั้นมึงอยู่ได้แค่สวนสัตว์เสือศรีราชานั่นแหละ
เหรอ โอ้ปฏิทินแม่โขงดีกูอีกเหรอ เป็นไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เสือกัดมือ
กูว่ามึงนอนน้อยนะช่วงเนี้ย อะไรอะไร
นกกัดมือด้วยอ่าฟลามิงโก้
ฟลาเมงโก้ด้วยเหรอ ไอ้มุกไอ้ย่าบาทสิบบาทยี่กูไปเล่นกูมาคมคมกูดิมาเนี่ยเวทมนต์เสือเนี่ยเวทมนต์เสือ
อ๋อเหรอ
มานี่มานี่อิติอิติปารัตตาอเมริกาโนอเมริกาโนสองแก้วละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูเคยได้ยินนะเพลงเนี้ย
เหรอ
มูรีมูรีบารีบารีการัตตาการีระโด
เดี๋ยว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 มึงเชื่อกูเหอะในเนื้อเพลงที่เขาปล่อยมาไม่มีคำว่ากะหรี่กูไปเล่นเวแบบใสๆเลยอเมริกาโนอเมริกาโนอติเออเวใสเลยกูเล่นเวอาหาร
โรระกะโร อะไร อ๋อ โทษทีเพิ่งตื่น เราเคยบอกว่าเราอะทำเพจขึ้นมาเพื่อให้คนที่แบบอยากจะมีคู่เข้ามาคุยกับเราแล้ว
ชื่อเพจว่ามีอารมณ์ทางเพจนะครับ
แต่ของกูนะสับสนทั้งเพจ
ไม่ของมึงอะสองเพจ
คนทางบ้านเนี่ยเขาดูดูดูก็อยากมาแล้วจะหาว่าเฮ้ยเราแม่งเอาแต่ดารามาออกปะวะ
เออ เออ อันนี้ก็คือคนเหล่านี้คือเราไปทิ้งโพสต์เอาไว้ว่าใครอยากจะหายโสดให้คอมเมนต์ไว้ใต้ภาพแล้วเราจะเลือกมา
อ่า อ่าใครอยากไม่แห้งนั่นแหละนะก็ทักกันเข้ามามีบัตรคิวจ้า
กูว่าปิดรายการดีกว่า
ซึ่งวันนี้แขกของเรา
เออ สองคนเลย
สองคนพวกมึงอะคอมเมนต์กันมาบอกว่าเอาผู้ชายมาทำเหี้ยอะไรแห้งกันหมดแล้วไม่มีอะไรนี่กูเอาผู้หญิงมาสองคนแล้วมึงอย่ามาบ่นกันอีกนะ
เออ แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วเอาผู้หญิงมาสองคนเดี๋ยวมึงก็มาบ่นไอ้เหี้ยมีแต่ผู้หญิงไม่เห็นมีผู้ชายเลยอีสัตว์มึงจะเอาไงกันแน่ งงไปหมดแล้วจ้ะแม่
อ้าวพร้อมจะเจอเขายัง
แล้วพร้อมดิ
ไปไปหาเขาไป
ไปนำ แขกรับเชิญของเราสองคนนี่คือคนที่มาจากเพจเพจของเรา
ครับผม เฮ้ยใครวะเฮ้ยใครวะ
ฉะนั้นวันนี้ อะไรอะไรผีเสื้ออีสัตว์ มีสองคนมาเดี๋ยวกูให้มึงทายคนไหนอาชีพไหนมีสามอาชีพแอร์สถาปนิกกะหรี่
มีกะหรี่ด้วยเหรอ
สองนี้เป็นกะหรี่ด้วยเอาอาชีพแรกก่อนเลย
กะหรี่
ไอ้เหี้ยมันชิบหายเลย
เป็นกะหรี่มาทุกเทปกะหรี่จ้า เป็นอาชีพให้กูทาย แอร์
แล้ว
สถาปนิก
รู้ได้ไงสถาปนิก
นี่โอ้ดูสิ
โอ้ย คานบ้านมาเลอะเลย แนะนำตัวกันเลยคนแรก
ชื่อข้าวค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ เป็นสถาปนิกค่ะ
สวัสดีค่ะปูเป้ค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นแอร์โฮสเตสอยู่ตะวันออกกลาง
นี่เคยทำอาชีพเหมือนกันนะแอร์โฮสเตส
เหรอ
อ่า
อาชีพ
อะไรนะเสิร์ฟค่ะปูเป้กับข้าวโสดมานานหรือยัง
นี่หนึ่งปีสองเดือน
เป้ก็พฤษภาปีที่แล้วน่าจะเกือบเกือบเกือบละ
หนึ่งปีหนึ่งปี
เกิดอะไรขึ้น
อ่ะคนแรกก่อน
โห จุกอะ
ทำไมอ่ะเขาเตะมึงเหรอ
หนูคงไม่ดีมั้งเขาเลยมีคนอื่น
จับได้เหรอ
โอ้ทำไมจะจับไม่ได้เอามานอนในบ้านก็โห
โอ
เหรอ้
ย
ประมาณว่ามันทำงานที่เดียวกันเขาก็แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันมาเขาเป็นเลขาของนายแต่ว่าแฟนหนูก็เป็นสถาปนิกเหมือนกัน
ทำงานอะไรทำงานอะไร คือแอบคุยกันเราเราเรา
มันไม่ได้แอบ
มันคุยเลยแต่เนี่ยคิดว่าเป็นเพื่อน
เออมันคุยเลย ใช่
ก็เลยปล่อยอ่ะไม่ไปคิดมาก
พี่หนูทำขนมไปให้มันกินอ่ะมันไม่นึกถึงบุญคุณหนูเลยอ่ะ
อ๋ออีสัตว์
ก็ขนมที่มึงทำไปแหละมันก็โรยบนตัวแล้วก็เฮ้ย โอ้ยอร่อยจังเลย
จุกสุดคือแม่งเอารถหนูไปรับอีเหี้ยนั่นอะไปนอนคอนโด
หนึ่งปีสองเดือนมึงยังเดือดได้ขนาดนี้เลยกูอยากรู้วันนั้นเหลือเกิน
คือตอนแรกๆสติแตกสุดไม่รู้แม่งจะทำยังไง จี พี เอส เราก็แฝงไว้ในรถอย่างเงี้ย
แปลว่าเรารู้หมดเลยในกระทั่งว่ามันทำอะไรบ้างแล้วทำไมเรายังทนวะ
รู้ ก็รักไงคิดว่าเฮียสักวันหนึ่งมันคงต้องกลับใจแหละที่เราคิดอย่างนั้นอะมันเป็นการเข้าข้างตัวเองเกินไปสุดท้ายก็หมดหวังกับการที่แบบว่าจะให้มันกลับใจมา
แล้วถึงทุกวันนี้เขายังคบกันอยู่ไหม
มันไม่ได้คบกัน
มันแอบกินกัน
เอากินกันเฉยๆ
ใช่ไม่คบอะแต่ว่าก็ไปไปมาๆก็อยู่ด้วยกันอะ
อะไรวะ
นั่นน่ะดิ
มันคือยังไงวะ
กะหรี่
มึงจะไปด่าเขากะหรี่ไม่ได้เขาไม่ได้เงินนี่เหี้ย
เออมันก็พูดถูก
เออ
แล้วมีโอกาสที่เราจะกลับไปคุยกับเขาไหม
คุยกันนะในฐานะที่แบบก็เออเสียดายความสัมพันธ์อะรู้จักกันมาตั้งแปดปีอะใช่
เพื่อนเหรอ เดี๋ยวนะแปดปีแปลว่ามหาลัยเลยสิใช่ป่ะ
ใช่เรียนคือคบกันตั้งแต่ปีหนึ่งอะ
โอ้ เศร้าเลยเฮีย
เออ
พักเรื่องเศร้าก่อนเอาสักกูสลดเลยเฮีย
นั่นน่ะดิ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับกลับมาช่วงหน้าเราจะอยู่กับน้องปูเป้แอร์โฮสเตสนะครับผมสายการบินดังแถบตะวันออกกลางนะครับผมพักสักครู่ครับ
เออ เออ
อากลับมาที่น้องปูเป้
พอๆกันประมาณ เจ็ด ปีกับแฟนเก่าที่เลิกกัน
อืม
เจ็ดปีเลยเหรอ
ไปเจ็ด ปีค่ะ ตอนแรกยังอยู่สายการบินในไทยอยู่ตอนนั้นก็บินเยอะมากร้อยกว่าชั่วโมงด้วยความเป็นแอร์ร้อยกว่าชั่วโมงจะเยอะมากใช่ไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าน่า คือชอบจังหวะมันหันมาช้อนกู ใช่ไหมคะ
ด้วยความบินเยอะมันก็ไม่ค่อยมีเวลา เขาก็ให้เหตุผลว่าเขาเหงานอกใจกัน
คือเขาพูดตรงๆเลยถูกป่ะ
ใช่ แล้วเราก็บอกว่าตอนนั้นน่ะความฝันของเราคือเราอยากไปทำอีกสายหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
สาม ปีพยายามมาเพื่อสิ่งนี้ ก็เลยจบกันด้วยดีว่าโอเค เขาก็ต้องการคนที่จะแบบ settle down กับเขาแล้ว เราก็ยังอยากโบยบินอยู่ ก็เลยจบกันไปแต่ว่า
ก็เลยปล่อยกันไป
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขานอกใจนะ ครั้งแรกที่เขานอกใจก็คือตอนที่เราไป train สายการบินในไทยแหละ แต่ว่าส่งไป train ที่เมืองนอก ต้องมาอยู่เมืองนอกประมาณ สี่ห้า เดือน เขาก็นอกใจเราอีก จับได้
หลักครั้งที่สองละ
ครั้งที่สองก็จับได้ใช่
แต่สุดท้ายแล้วที่เลิกกันเนี่ยไม่ได้เพราะนอกใจเลิกกันเพราะสุดท้ายแล้วมันคิดว่ามันจะไปต่อไม่ได้
พอเขาบอกว่า you ยังอยากตามฝันอยู่อ่ะ ก็ไปตามฝันละกันอะไรเงี้ย
เอาเบอร์ฝันมาเดี๋ยวพี่โทรตามให้ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
พอจากนั้นก็มีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆแหละ แล้วก็คุยได้ไม่เกิน สาม วันก็ไป
ทำไมอ่ะ
พอเราบินต่างประเทศใช่ไหมเต็มที่เราก็มีวันหยุดสองวัน ไปบินอะอย่างต่ำก็ flight แปดชั่วโมง
หนึ่งเดือนจะกลับมาอยู่เมืองไทยกี่วันครับ
ก็แปดวัน
ก็ถ้าเป็นคนติดแฟนก็ถือว่าน้อยนะ
ไม่ก็ต้องมีแฟนทำงานในลักษณะเดียวกันดาราศิลปินพวกงานที่ไม่ได้เป็นรูทีนน่ะหรือไม่ต้องหาแบบฟรีแลนซ์น่ะ
อ่ะถูก
จำนวนเจ้าชายมันมีประมาณแบบสักสิบคนมึงคิดว่าแอร์สายการบินมีกี่คน สุดตา
อารกระนะ
อ่า
อารกะลาบะกะ
เดี๋ยวแป๊บนึงมึงไม่ใช่เจ้าชายแล้วมึงเป็นคนป่าแล้วไอ้เหี้ย
เป็นเจ้าชายแบบขอแบบอะไรแปลกๆกับแอนอะ
รบกวนช่วยก้มหยิบผ้าล่วงตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับอืมดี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 เพราะอะไร เชื่อเจ้าชายนะพอดีกว่า
ทำไมอ่ะที่กับกูโอ้โหจะมึงอิดออด
มึงนี่จะเอากูให้ได้นะอีนี่นะอีสัตว์กูเริ่มกลัวแล้วนะ แล้วมีผู้ชายมาจีบไหมช่วงนี้
เออมันต้องมีมั้งป่ะวิศวกรวิศวกรอ่ะ
โฟร์แมนอย่างเงี้ยเหรอยืนยืนชี้ชี้ไปชี้ชี้มาเอามือโดนนมอ้าวด้ามอยู่บ้านอย่างเงี้ยเหรอ
โคตรเหี้ยเลย
น่าจะด่าเขาแหละ
ด่ามึงไอ้เหี้ย
ก็มีออกเดทมั่ง
เดทของเราเป็นแบบไหนวะอยากรู้ว่ะ
กินข้าวดูหนังกันปกติอะไรเงี้ยบางทีก็แบบไปนั่งเฝ้าแม่งเล่นสเก็ตอย่างเงี้ย
คือไปรอแล้วเรารู้สึกว่าทำไมกูต้องเอาชีวิตมาทิ้งกับมึงวันว่างวะอะไรอย่างงี้
อ่ะถูกใช่
ไม่กูถึงถามว่าเดทมันเป็นแบบไหนเพราะว่าด้วยลักษณะการแต่งตัวดูเป็นเด็กแนวดูเป็นเด็กแบบงานแฟตอะ
เออ
อ่า
นั่นน่ะดิเขาก็เลยต้องเจอเด็กแนวสเก็ตสเก็ตไง
ประมาณนั้นก็ไปดู ใช่แบบไปดูแบบดนตรงดนตรีอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้
เออเออ
อ่า
ยแล้วแบบว่าแถวราชดำเนินก็จะมีแบบแก๊งๆมาแบบว่ารถอ่าใช่รถสาววินเทจมาก็ไปนั่งดูโหเท่จังเลยว่ากูแม่งโคตรอยากได้เลย
รถเก่าอย่างเงี้ยเหรอเออ
แล้วทำไมเราไม่เก็บเงิน
เก็บตีกับพ่ออยู่เนี่ยมีเงินในมือแล้วอ่ะบอกพ่ออยากได้คันนี้ขอซื้อได้ป่ะพ่อเอาเงินไปทำอย่างอื่นเถอะ
ข้าวกูแนะนำมึงมีเมียเหอะเฮีย
ทำไมอ่ะ
กูมีเลยผัวมึงดู character เขาดิ
ไอ้ยี่เขาอาจจะเป็นคนแบบบอบบางก็ได้
ก็ไฮบริดนะ
อ่าเห็นไหมกูว่าแล้ว
เรียนหญิงล้วนนะใช่
character แบบเนี้ยมันก็ต้องมีกินกรุบกริบกันบ้างแหละ
ถูก
อ่ะแล้วเราซิเราซิคบกับเราเนี่ยได้อะไรบ้าง
เพราะว่าหนูก็ได้ตั๋วฟรีนะคะ
เออ
ได้ตั๋วฟรีได้อะไรอีกอ่ะ
บินรอบโลกได้ความเข้าใจเข้าใจเป็นคนที่พร้อมจะเข้าใจทุกอย่างเลยจริงๆคนไม่รู้จักอะพี่วันหนึ่งสามสี่ร้อยคนเรายังเข้าใจเลยอะ
ไปอาบอบนวดได้ไหม
อยากให้รู้ละกัน
พี่บอกให้นะหนูไม่มีทางรู้หรอกถ้าหนูไม่ติด จี พี เอส เหมือนอีเนี่ย
ไม่แต่อันเนี้ยอยู่ในเงื่อนไขที่พวกหนูอ่ะตั้งกันไว้นะคือแบบว่าคุณอะอยากจะไปซื้อบริการทางเพศอ่ะคุณไปซื้อได้แล้วเอาไปเสร็จเอามาเบิกแล้วกูจ่ายให้ถ้าจะแค่แบบว่าชั่วคราวนะแต่ถ้าแบบอย่าเอาเข้ามาในบ้านให้เป็นปัญหา
คือ
มึงเชื่อกูถึงเวลามึงก็รับไม่ได้กูเห็นอย่างเงี้ยรับได้ถึงเวลานะเพื่อนกูมีเมียเมียบอกไปได้เลยที่รักไม่ว่าอะไรเพื่อนกูโทรเลยที่รักเดี๋ยวนี้เขาจะไปนี่นะอ้าวไปจริงเหรออ้าวแม่โดนล่อซื้อ
ไม่มีผู้หญิงคนไหนรับได้หรอกที่แบบว่าแฟนหรือว่าคนรักของเราจะไปมีอะไรกับคนอื่นแต่แบบตราบใดที่ไม่รู้อ่ะมันก็ยังสบายใจอยากให้ตังหงิด
อ่า แต่เราดันเซนส์แรงไง
อุ้ยเซนแรงมากจริงๆจับได้ทุกคนเลยอ่ะ <laughs> พวกโลกสองใบอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราดันเซนส์แรงไง ข้อดีของเรามีอะไรบ้าง
ถ้ามายอมรับในข้อผิดพลาดเราได้แต่แรกอ่ะมันจะมีข้อดีตามมาเองแต่ถ้าสมมติว่าแบบมาแบบช่วงโปรโมชั่นมาทำดีต่อกันแล้วหลังๆแล้วมันเปลี่ยนไปรับรองว่าคุณได้เจอแบบไลฟ์คู่ๆแน่
อืม
คือกูมีความรู้สึกว่าแม่งเป็นเพื่อนอ่ะเป็นคนที่ต้องมีแฟนเป็นเพื่อนก่อนเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนคุยได้ดีอ่ะแล้วข้อดีมีอะไรอีก
มีธุรกิจ
อ่าธุรกิจทำบริษัทรับเหมาก่อสร้างเอง
มีธุรกิจ อ๋อเป็นบริษัทตัวเองเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ประจำอยู่ในอีกบริษัทหนึ่ง
อ๋อ
ถือว่าเป็นคนเก่งอ่ะเลี้ยงดูตัวเองได้อ่ะ
ประมาณนั้น
ข้อดีอย่างอื่นอีกทำไมอ่ะ
กูไม่ตีน
มึงก็วางสิไอ้เหี้ยเออโอ้โหน่ารัก มีมีข้อดีอะไรอีก
กินเหล้าให้เพื่อนได้
อ่า
สูบบุหรี่ไหม
อะไรเงี้ย ดู
อารมณ์ร้อนไหม
ค่อนข้างนะจุดเดือดต่ำแต่ว่าเป็นคนอดทนจนกว่าจะพีคสุดๆแล้วคือบึ้มเลย
ข้อดีฝั่งนี้สิคะ
เป้
อย่างที่บอกว่าเป็นคนพร้อมที่เข้าใจแค่อธิบายเหตุผลมาละกันมีความอดทนสูงมากสูงมากกินง่ายนอนง่ายข้างทางกินได้
แอร์โฮสเตสก็ต้องยอมรับว่าเงินดงเงินเดือนก็มั่นคงแต่ว่าอายุงานอาจจะสั้นหน่อย
คือยังไงวะ
ด้วยแรงกดอากาศบนเครื่องด้วย
สุขภาพ
อ๋อสุขภาพ
สุขภาพ เวลานอนอีกไง
พี่โอแลดูเข้าใจดีเหลือเกิน
เนี่ย
ครับ ข้อดีอย่างหนึ่งบินฟรี
อาบินฟรี
บินฟรีนะจ๊ะทั่วโลกนะจ๊ะ
ข้อดีก็คือแฟนที่เข้ามาก็ทำงานหนักได้ทำอะไรของเขาได้มีชีวิตส่วนตัวได้คนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงบางคนก็เป็นนะแบบมีโลกส่วนตัวสูงกูไม่ได้ติดแฟนอะมีอย่างนี้ก็ถือว่าสบายใจดี
อืม และกูแนะนำให้เป็นอาชีพอิสระแล้วก็อะไรอีกอะเซ็กส์เป็นไงครับ
เลิศเลิศเลิศ
นี่
อร่อย
อร่อย
อยากได้ทั้งสองดอก
ไม่แล้วเขากล้าพูดแปลว่าเขาดีจริง
มันก็ไม่ได้บ่อยๆพอมันได้เจอทีมันก็คงแบบ
โอ้ย โอ้ย เรื่องอื่นเถอะ
ก็มึงถามเองเออ
ก็ไม่คิดว่าจะกลับมาเบอร์นี้
อ่ะอันนี้อร่อยอันนี้ล่ะ
อ่า อ่า
อยู่เฉยๆเดี๋ยวหนูทำให้
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
เบื่อบนเตียงระเบียงก็ได้นะ
ไล่ นี่เอาดิมึงอย่าไปดูถูกนะเห็นใส่แว่นเทิร์นงี้นะโอ้ย
ข้าวข้าวมึงถอดแว่นนี้พี่อยากเห็นเฮ้ยก็สวยนะ
เฮ้ยน่ารัก
ใส่ดิพี่สายตาสั้นตั้งสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ไม่ต้องใส่มึงไปทำเลสิกมึงมีผัวห้าคนเวลาถอดจะได้เห็น
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมถอดมัดเฉียวไปเลย
เออ
จะนั่งจะนั่งไอ้เหี้ยผัวบอกกระเทิบมาอีกไอ้เหี้ย ยังไม่ถึงอีสัตว์นั้นหัวเข่าเดี๋ยวก็จุกเลยไอ้สัตว์ จะจูบปากอีสัตว์นี่คิ้วนี่
เฮ้ยแต่ถอดแว่นแล้วสวยน่ารักเออ
อะไรอ่ะงั้นเปลี่ยนฝั่งนี้ลองถอดเสื้อไหม <laughs> ตอนตีตอนตีตอนตีอยากรู้ว่าแฟนขึ้นไปบนเครื่องเนี่ยจะมีดูแลบริการพิเศษอะไรที่แบบว่าเฮ้ยแบบ
ในคลิปมันเรายังเคยเห็นฝรั่งมันสะโบ๊ะสะบะกันอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยมันมี
แล้ว
เอาจริงๆแม้คือไม่มีเวลาเลยจริงๆอ่ะมันเหนื่อยมากอยู่บน
นี่เห็นไหม
เราก็ทำได้แค่เดินไงก็คือเดิน
เครื่องแบบ
เออ
พอเดินเจอแฟนแล้วก็ อะไรมึงมีอารมณ์ปะล่ะ
ออกไปชีวิตกูได้ไหม
โอ้ทำไมกับกูอะ คอมเมนต์มึงจิ้นเข้ามาเลยนะไอ้สัสกูจะเอามันให้ได้ ทำเป็นเก่งกับผู้หญิงคนอื่นอีดอกกับกูเนี่ยทำไม่ได้ไงไงไงไอ้สัส
กูเริ่มกลัวอะไรเหี้ย ข้อเสีย
ข้าวข้าวเสีย
อารมณ์ร้อน
ใช่เป็นคนพูดไม่เพราะ
ไม่โรแมนติกสินะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยแต่ว่าอยู่ด้วยกันสองคนก็มีงุ้งงิ้งกันนะ
อาการมันจะประมาณไหนวะ
มึงอย่าไปสมมุติมันยิ่งรำคาญขยะแขยงกูอยู่มาลองดูมาลองดูมาลองดูดิออส
โอ๊ตมาลองดูดิโอ๊ตลองดูดิ
กูกูกู กูไม่ได้ขยะแขยงกูกลัวแม่งหลุดเข้าไปจริงๆเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ถ้าแบบว่าไปเดินซื้อของพวกของเล่นด้วยกันเนี่ยอันเนี้ยจะแบบว่าเธออันนี้น่ารักอ่ะช่วยหน่อยดีเนี่ยเธอซื้อให้หน่อยดีนะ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 อย่างเงี้ย
ของเล่นใช่เป็นคืออะไร
ใช่กันดั้มพวกงาน
อ๋อสาย
Star Wars ใช่อะไรเงี้ยกันพาโมเดลของดราก้อนบอลอะไรเงี้ย
กันพา อืม
อย่างนี้เหล่าโอตะเข้าง่ายเลยนะเพราะเขาจะชอบอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะ
ได้
ใช่ก็พอ
อ่า
น่าจะไปทางเดียวกัน
พูดได้อยู่ ไม่ถนัดแต่ว่าอยู่กันสองคนก็ได้นะ
เอ้ย
เคยใส่ชุดอะไรไหม
มีชุดนักเรียนอะ
อุ้ยแล้วแฟนชอบไหม
มันก็แบบว่ามึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ข้อเสียครับน้องปูเป้
แน่นอนไม่มีเวลาแต่แบบเชื่อเถอะว่าถ้าได้มาเป็นแฟนแล้วอะเฮือกสุดท้ายของลมหายใจก่อนจะหลับตานอนก็จะ message ไปบอกว่าเออถึงแล้วนะ จะนอนแล้วนะเออ
อืมโอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
เชื่อเถอะว่าจะ
นี่ข้อเสียมึงเหรอ
มีอะไรอีกคะ
อารมณ์ร้อนไหม
ไม่ไม่ค่อยเป็นคนนิ่งๆ
ขี้งอน
เอาแต่เป็นคนขี้งอน
จะงอนในเรื่อง
ขี้หึง
จุกจิกอะเล็กๆน้อยๆนิสัยผู้หญิงอะ
วันสำคัญ
แต่จริงๆนะพอมาเป็นแอร์แล้วแบบวันสำคัญก็ไม่ค่อยมีแล้วอะเพราะวันเกิดก็บินปีใหม่ก็บินตรุษจีนก็ฉลองกับผู้โดยสารบนเครื่อง
อืม อะไรที่เป็นเทศกาลเราจะอยู่ตรงนั้นหมดเลยอืม
ใช่จะอยู่อย่างนั้นตลอดเลย
ขี้หึงไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยขี้หึง
ฉะนั้นข้อเสียสำหรับผู้ชายนะเซนส์แรงผู้หญิงเซนส์แรงเนี่ยน่ากลัว
อ่าใช่เป็นผู้หญิงเซนส์แรง
สเปคสเปค
สเปคอะหนูไม่มีสเปคตายตัวแฟนที่เลิกกันไปอะขาวตี๋แต่ว่าคนที่แบบว่าออกเดทด้วยล่าสุดนี่คือทรงมาแบบ Snoop Dogg เลยอะตาลืมไม่ขึ้นแล้วอะแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ายิ้มมีเสน่ห์ฟันสวยยิ้มแบบน่ารัก
ชอบคนฟันสวยยิ้มน่ารัก
ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้
ตึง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 
อายุละอายุ
มากกว่าแต่ถ้าเด็กกว่าขอให้แบบมีความคิดแล้วก็หัวใจแบบตรงกัน
เงินเดือน
เราได้เท่านี้คุณก็ต้องได้เท่าเราอะ
รายได้เท่าไหร่
เอาที่ไม่ใช่บริษัทตัวเองเอาที่เป็นพนักงานเนี่ย
ก็สองสามหมื่นนี่แหละแต่คือมันก็จะมี advance ไปอีก
เป้อะคะเป้อะคะ
สเปคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
ภายนอกเลยนะจริงๆก็ชอบตี๋ๆนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คงต้องดูข้างในแหละว่าทนกับเรื่องเราไม่มีเวลาได้หรือเปล่าเอาจริงๆนะไม่ได้ fix หน้าตาแต่ว่าแค่เดินมาก็ทรงดีดูผู้ใหญ่ดูสุภาพไม่ไม่ชอบกล้ามปูไม่ชอบคนมีกล้าม
ล่ำๆหน่อย
ดาราชอบแบบไหนอยากรู้
พี่ตู่ภพธร
อ๋อ
อ่า แล้วก็ชอบคนมีวุฒิภาวะทางความคิดเอ่อ
อ่ามึงไม่ได้ละอันนี้มึงจบเลย
โอ้ยถ้ากูไม่มีวุฒิภาวะนะไอ้พวกเนี้ยไม่ได้ตังค์จากกูหรอก ไม่รู้ภาระกูซะแล้วกูบอกเลยกูล้มไม่ได้กูล้มไปแม่งล้มตึงกันหมดตื่นมาเมื่อกี้กูมานั่งอ่ะทุกคนเอาหาข้าวหาน้ำให้กูกิน
เออ
อย่าล่วงนะพี่บ้านเพิ่งซื้อ
อายุ
อายุมากกว่าไม่เอาเด็ก
เงินเดือนเงินเดือน
มากกว่าเราละกัน
เดี๋ยวก่อนนะมากกว่าเรายากนะหนู
จริงเหรอ
จะหาคนเงินเดือนเท่าหนูในประเทศของเราที่ค่าแรงขนาดนี้จะหาผู้ชายที่ทำงานได้เดือนละแสนเนี่ย
นั่นน่ะดิ
พนักงานเนี่ยจบแล้วฟรีแลนซ์ก็ยากแล้ว
เจ้าของกิจการอย่างเดียวอะ
นี่เจ้าของกิจการปะ
ใช่
เนี่ยเอาจะเอากันเองเลยเฮ้ย
ประมาณนั้น
ไอสัตว์ไม่ใช่รายการออนไปทีนึงให้กูปั๊มมึงพร้อมกันไม่เอานะ
สองคนนี้ทำไมถึงว่ามาโพสในเพจเรา
เออเออเอออยากรู้อยากรู้เหตุผลเนี่ย
เออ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 อยากรู้
เกรียนอย่างเดียวเลยพี่
โพสเล่นๆเลย
แบบ
ไม่ได้คิดว่าเขาจะเลือกมาว่างั้นเถอะ
ใช่ ไม่ได้โพสแบบว่าเราโสดอะไรเงี้ยนี้ด้วยนะเราไปโพสแบบว่าเออเราเป็นสถาปนิกอะไรเงี้ย
แต่น่าสนใจคือด้วยอาชีพอายุโปรไฟล์เนี่ยมันน่าคุยด้วยอะเกณฑ์ที่การเลือกอะเดี๋ยวเราจะเลือกมาเรื่อยๆแหละเดี๋ยวมันก็จะมีคนที่อายุเยอะหรือว่าคนที่อายุน้อยเดี๋ยวก็จะพยายามคละกันมาหรือว่าเปิดโอกาสให้กับคนในเพจด้วยแล้วเราทำไมเรามาโพสต์เราไม่น่าโพสต์เลยนะเราอะ
นั่นน่ะดิ
แล้วก็แบบว่า
เราน่าจะหาผู้ชายกลุ่มได้เยอะ
เพื่อนแชร์แล้วตอนนั้นก็แบบว่างวันหยุดก็เข้าไปเมนจริงๆแล้วเราก็เป็นแอร์เราโสดเยอะมากเชื่อไหมหลังจากไปบินอะคุยกับเพื่อนใน flight ซึ่งเราเปลี่ยนทุกวันทุกวันอยู่แล้วลูกเรือโสดหมดเลยนะมีแต่คนโสดมีแต่
อืม
ทำไมอ่ะ
คนแบบเป็นแอร์แล้วก็เลิกกับแฟน
ฟังแล้วมันมันกระทบกระเทือนกูยังไงก็ไม่รู้
ก็เลยอยาก อยากบินสักพักก็เลิก
ทำไมทำไมมึงรู้สึกว่าเข้าตัวเหรอ
เอ่อกลับไปที่เรื่องเพจดีกว่าว่า
จะไปหาจะไปเจอทักหาได้ที่ไหนยังไง
เออที่ไหนสิอ่า Facebook
Facebook ค่ะ K H A U N K H A O ไอ จี ก็เป็น
ไอ จี
K K K P C Y ค่ะ
แต่ถ้าของโอ๊ตนะ ไอ จี เค วาย เค วาย เควาย
เค วายเค วาย เลื่อนปืนเลื่อนเลื่อนเฮียอะไรของมึงเนี่ย
เป้ก็ถ้ากลับมาไทยก็จะเจอได้ตามห้างที่อยู่ริมน้ำ
ไอคอน
ไอคอนสยาม ไอ จี
Lady underscore พัชชาค่ะ
Facebook ล่ะ
Facebook ไม่ค่อยเล่นน่ะ
แล้วเราส่วนใหญ่เรา hang out ที่ไหน
ศาลายามหิดล แล้วก็ข้าวสารอะไรอย่างงี้
เที่ยวไหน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 
ทองหล่อเอกมัย
อ้าวนี่ก็
ร้านอะไรส่วนใหญ่ร้านอะไร
จริงๆชอบคาสเซ็ตแต่ว่าเพื่อนพาไปไหนก็ไปเพื่อนเลย
แปลว่าชอบเพลงยุคเรา
เก้าศูนย์นะ
เก้าศูนย์วันนี้กูชอบนะเพราะว่ากูได้เห็นคนที่เป็นคนทั่วไปเลยอะไม่ใช่แบบดาราคนมีชื่อเสียงหรือคนที่แบบเป็นเน็ตไอดอลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มาเห็นมุมของเขาว่าเราบอกว่าดาราหาแฟนยากแต่แบบอย่างเงี้ยมันก็มีมุมของเขาที่แบบเฮ้ยมันก็หายากนะ
หายากเลย คนคุยหาง่ายแต่แฟนหายาก
ใช่
คือคนคุยเราคุยกับใครก็ได้เว้ยคือเวลาคนแม่งชอบมาถามว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่มีคนคุยเหรอไม่มีหรือต่อให้มีมันก็มันยังไม่ใช่ไงคือมันแค่คนคุยอ่ะถ้าวันหนึ่งที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าเราใช่อ่ะเราก็จะคบเอง
อืม ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะทั้งคู่เลย
อ่ะ ขอบคุณ
สาธุ
ขอให้เจอคนดีๆขอบคุณครับ
นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยว
มาก
เอาวันนี้นะคะขอบคุณร้านเสือนอนกินด้วยนะคะสำหรับสถานที่สวยๆให้เรามาถ่ายกัน
เสือนอนกิน อะไรนะอะไรนะอะไรนะสุขุมวิทสามสิบเอ็ดไอ้เหี้ยใครก็รู้จักร้านนี้ดังกันไปหา
จ้ะ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
น่ารักัมากขอบคุณครับ
บ
ค่ะ